ทีนี้ครับมีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เคยนำเสนอไปแล้วแหละว่ามันมีข้อมูลว่าจีนเนี่ยเขาเคยส่งอาวุธมาให้กัมพูชา
ค่ะ
อันนี้เป็นรายงานจากสื่อของสหรัฐเองด้วยซ้ำนะครับว่ามีการลำเลียงเข้ามาก่อนการปะทะกับไทยประมาณ1เดือน แม้ว่าจะมีความพยายามบอกว่าเป็นการซ้อมรบหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คนก็ยังสงสัยกันอยู่นะครับปรากฏว่าล่าสุดมีการนำเสนอข้อมูลมาอีกแล้วนะครับว่ากัมพูชาเขาได้กระสุนล็อตใหม่เพิ่มเติมจากทางจีน ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็ เริ่มงงแล้วฮะว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยล็อตเก่าล็อตใหม่อะไรยังไงถ้าบอกรอบที่แล้วเป็นล็อตเก่า
อืม ค่ะ
และไอ้รอบล่าสุดนี้ล่ะมันจะใช่ล็อตเก่าอีกหรือเปล่า
อืม
ไปฟังดูนะครับ พี่เล็กวาสนานานุ่วมครับผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารโพสต์ข่าวนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้หารือกับนายจางเจี้ยนเว่ยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยคนใหม่อันนี้ก็ได้มีการชี้แจงกันไปตั้งแต่วันก่อนแล้ว โดยท่านทูตจีนประจำประเทศไทยเนี่ย ก็ให้สัมภาษณ์กรณีปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ท่านก็ย้ำว่าจีนเนี่ยมีท่าทีที่เป็นกลางเพื่อช่วยทั้งสองฝ่ายพูดคุยคลี่คลายปัญหาและย้ำว่าจีนไม่เคยสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ใดๆให้กัมพูชาเพื่อเอามาใช้โจมตีไทย และอาวุธที่กัมพูชามีอยู่แล้วนั้นเป็นความร่วมมือทางทหารที่มีมาก่อนแล้วทั้งสองฝ่าย
อืม
ก็คือเป็นของเก่า
ค่ะ
นะครับ ซึ่งคุณเล็กวาสนาโพสต์ข้อความนอกเหนือจากข่าวนี้ ยังบอกว่าอย่างไรก็ตาม มีรายงานข่าวจากหน่วยความมั่นคงของไทย ว่ากัมพูชาได้รับกระสุนล็อตใหม่ ส่งมาทางเรือ แล้วก็นำเข้าคลังใกล้ชายแดนไทยแล้ว เมื่อฝ่ายไทยตรวจสอบไป ฝ่ายจีนก็อ้างว่ามันเป็นออเดอร์เก่า นะครับ แต่ที่น่าสนใจฮะมันจะเป็นออเดอร์เก่าจริงหรือไม่ เพราะ ถ้าเกิดยังจำกันได้นะครับประมาณสักร่วมเดือนที่แล้วเนี่ยพลเอกเตียบัน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาพร้อมกับพลเอกเตียเซยฮาลูกชายฮะซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนปัจจุบันเดินทางไปจีนกลางเดือนกันยายน ไปดูเรือรบ2ลำ ที่จีนต่อให้กัมพูชา พร้อมรายงานว่ามันมีข่าวขอซื้อกระสุนจรวดเพิ่มเติม แล้วก็การซ่อม KS-1C ซึ่งเป็นจรวดต่อสู้อากาศยานที่ขัดข้อง โดยอ้างว่าเอาไว้รับมือการโจมตีทางอากาศของฝ่ายไทย โดยเครื่องบินรบ F-16 ของกองทัพอากาศไทยที่ซื้อจากสหรัฐ โดยพี่เล็กวาสนาติดแฮชแท็กโพสต์นี้ว่า มิตรแท้หายาก แล้วก็แฮชแท็ก กัมพูชาเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของชาติ
ค่ะ
คือพี่เล็กพยายามจะเชื่อมโยงครับว่า มันจะเป็นล็อตเก่าตามที่บอกจริงหรือเตียบันเตียเซยฮาเพิ่งจะไปเดือนที่แล้ว นะและตามข่าวมันก็ กระสุนหรือยุทโธปกรณ์ของทั้งสองฝ่ายมันก็พร่องด้วยกันทั้งคู่ คือถ้าจีน นะครับยืนยันว่าไม่ได้สนับสนุนก็ไม่ควรจะ นำกระสุนล็อตใหม่มาให้หรือไม่แต่จีนเขายังยืนยันว่ามันเป็นกระสุนล็อตเก่า นะครับ
เมื่อวานนี้เพิ่งเจอกับทูตจีนด้วยนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยกระทรวงต่างประเทศของไทยนะเพิ่งไปคุยย้ำกัน
กับคุณศรียศักดิ์วงเกตแก้ว